ห้า มหันตภัยเงียบ ที่ทำให้ยางของคุณหน้าตายโดยที่คุณคาดไม่ถึงครับเพื่อนๆครับ มหันตภัยเงียบห้าอย่างครับมีอะไรบ้างครับที่เราทำไปโดยไม่รู้ตัวนะครับมหันตภัยเงียบที่หนึ่งครับคือเราใช้ปุ๋ยเคมีผิดวิธีครับ ผิดวิธียังไงครับ หนึ่งเราอาจจะใช้ปุ๋ยเคมีแต่เพียงอย่างเดียวสองครับเราอาจจะใช้ปุ๋ยเคมีในปริมาณมากนะครับหรือใช้ปุ๋ยเคมีใน การติดต่อกันเวลาหลายปีนะครับเราใช้ปุ๋ยเคมีติดต่อกันเวลาหลายปีนะครับจึงทำให้ ยางของเรานะครับเป็นโรคขาดธาตุอาหารนะครับขาดธาตุอาหารรองและขาดธาตุอาหารเสริมนะครับพืชไม่ได้กินธาตุอาหารสามอย่างนะครับแต่เขากินธาตุอาหารสิบสี่อย่างครับกินทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับเราใส่เฉพาะปุ๋ยเคมีอย่างเดียวปุ๋ยเคมีมีแต่ธาตุหลักอย่างเดียวเขาจึงเป็นโรคขาดธาตุอาหารเขาจึงเป็นโรคยางหน้าตายครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งครับต่อมาข้อที่สองครับ มหันตภัยเงียบนะครับ ที่สองนะครับก็คือเราใส่ปุ๋ยมูลสัตว์ครับเพื่อนๆคิดว่าปุ๋ยมูลสัตว์มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหมครับถูกต้องครับแต่ว่าถ้ายังไม่ฆ่าเชื้อโรคครับแน่นอนครับ ยางของเราก็จะได้รับเชื้อโรคจากมูลสัตว์นั้นด้วยครับต่อมา มหันตภัยข้อที่สามครับถ้าเรากรีดหักโหมนะครับถ้าเรากรีดหักโหมครับยางของเราก็จะป่วยและก็จะเป็นโรคหน้าตายได้ครับอย่างที่สี่ครับ เราอาจจะคาดไม่ถึงครับถ้าเราใช้กรดอะมิโนผสมกับสาร อีทีฟอนหรือสารบูมสับปะรดนะครับหรือที่เรียกง่ายๆว่าสารเร่งน้ำยางนั่นเองครับมันจะทำให้ยางของเราป่วยและเป็นโรคหน้าตายครับต่อมาอย่างที่ห้าครับมหันตภัยที่เราคาดไม่ถึงนะครับนั่นก็คือเชื้อราครับเชื้อรานะครับมีที่มาหลายหลายที่นะครับอาจจะมากับ น้ำนะครับ <coughs> มากับน้ำนะครับขออภัยครับ มากับลมนะครับมากับแมลงนะครับมากับปลวกนะครับหรือนะครับมันอาจจะติดกับเสื้อกับผ้าเราไปด้วยนะครับถ้าเราไปกรีด ต้นต้นที่มันเป็นเชื้อโรคแล้วครับมันอาจจะติดเสื้อเราไปนะครับเราเดินไปอีกยังอีกต้นหนึ่งครับมันก็อาจจะไปทำให้อ่า ติดต่อกันไปอีกนะครับเพื่อนๆครับ